คนให้ความรักกับเราเยอะขนาดนี้ที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนเราด้วยรวมถึงแฟนๆก็สนับสนุนเรา
หลิงล่ะคะรู้สึกไงบ้างกับตำแหน่งนี้เราแม่พรีเซนเตอร์เลย
นะ เจ้าแม่พรีเซนเตอร์เลยเหรอไม่น่าจะใช่หลิงออมนะคะ
อ่า
ก็ยังคงยกให้คนอื่นไปก่อนส่วนเราก็คือทำงานเรื่อยๆค่ะ ใช่ก็ ดีใจที่ผู้ใหญ่ เอ็นดูแฟนๆรักแค่นี้ก็ดีใจแล้วส่วนตำแหน่งนี้ขอมอบให้กับคนอื่น
ถ้าอย่างนั้นนิยามความสำเร็จ
ตอนนี้มีกี่ตัวคะตอนนี้มีกี่ตัวทั้งหลิงทั้งออมเลย จำได้ไหม
มีส่วนไหนยัง
ได้ไง
เพราะเยอะ
ว่าง
ถ้า
เพราะเยอะ
มาก
จำไม่ได้คือเยอะมากแล้วลูก
มาก
ตั้งแต่บนลงล่างนี้มีส่วนไหนที่ยังว่างอยู่หรือเปล่าคะ
ว่างค่ะ
มา
อ่า
สามารถติดต่อ bio IG ของพวกเรา
เอ
อ่
สองคนได้เลย
อ
า
ยังมี
เขาบอกว่าแบบความสวยเราก็เลยคว้าแบบพรีเซนเตอร์อันนี้มาด้วย
นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ จริงๆคอนเซ็ปต์ของพรีเซนเตอร์จะทัชคลินิกก็คือสวยจากภายนอกสู่ภายในค่ะก็ นั่นแหละก็อยากให้ทุกคนดูแล ตัวเองจาก
ภายใน
ภายในสู่ภายนอก
ภายนอกค่ะใช่เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพดีๆก็คือต้องดูแลทั้งภายนอกและภายในด้วย
ใช่
อย่างคอนเซ็ปต์นี้ก็คือแบบเป็นชาย forever ยังไงบ้าง
Shine Forever หรอ
ใช่
คอนเซ็ปต์นี้ก็ ขอให้ เป็นตามความจริงคือเราเองคือนอกจากว่าเราได้ เขาเรียกว่าได้ความเอ็นดูจากผู้ใหญ่และความรักจากแฟนๆสิ่งเหล่านี้ก็คือคอยเตือนให้เราว่าพัฒนาตัวเอง นี่แหละก็คือทำให้เราแบบไม่หยุดพัฒนาน่าจะเป็นสิ่งที่เตือนใจเราได้ดี
ก็เป็นแบบคอนเซ็ปต์
ใช่
grow together
เออเอาคิดว่า ค่ะก็จริงๆ
อะไรนะคะ
glow together
Glow together
คือมันเหมือนกับว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะแล้วก็คือนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วก็คือเรื่องของกำลังใจค่ะทั้งสองคนด้วยกันแล้วเราก็จะ น่าจะ glow that mean that we shine so เราก็จะเติบโตไปด้วยกันด้วย
จริงๆทั้งหลิงทั้งออมอะค่ะเวลาดูแลตัวเองเข้าคลินิกอย่างเงี้ยเราชอบดูแลตรงไหนแบบเป็นพิเศษไหมความสวยของเรา
part ไหน part ไหน
part ไหนหรอจริงๆหนิงชอบดีวิตามินเมื่อรู้สึกว่าบางทีอาจจะพักผ่อนไม่พอหรือว่ากินอาหาร
เออ
ไม่ครบหมู่ไม่ครบเขาเริ่มไม่ครบสาร
ไม่ครบสารอาหารสารอาหารไม่ครบ
ใช่ ใช่สารอาหารไม่ครบก็จะชอบแบบไปตรวจเลือดก่อน แล้วก็ให้ดูว่าค่าเลือดขาดอะไรบ้างเขาจะดูว่าเออเราขาดวิตามินอีนะ
อืม
เออคุณหมอก็จะออกสูตรให้เราอย่างเงี้ยค่ะจะชอบแบบนี้มากกว่า
ก็ให้น้องออมดูแลสิคะ
อ่า
อ่
ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม
า
ค่ะน้องออมยังใช้เข็มไม่เป็นนะคะต้องให้คุณหมอใช้ก่อน
อ๋อ
อ๋อ อ่ะ
ปกติสองสาวมีดูแลกันไหมแบบดูแลแบบความช่วยกันดูแลอะไรอย่างเงี้
ช่วยกันดูแล
แชร์ความสวยกันยังไง
ยค่ะ อ่า
แชร์กันตลอด
ใช่ใช้กันตลอด
แบบใครไปเจออะไรดีมาก็มาให้
เราบอกก่อน
ป้ายยากันตลอด
อายา
ใช่
ใช่ป้ายยากันตลอด
อย่างน้องออมดูแลอะไรเป็นพิเศษ
น้องออมเหรอ
ตัวออม
น้องออมจะไม่ค่อย ยังไม่ค่อยได้มีเวลาดริปเท่าไหร่แต่ว่าส่วนมากที่มาทำก็จะมีเป็นแบบทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ยคือทำบ่อยมาก แล้วก็เรื่องต่างๆที่นี่ของเขามีเยอะากก็คือออมได้มาลองแล้ว
ดี
แล้วด้วยความที่ทั้งคู่ก็สวยเหมือนกันเวลามองกันมันเพลินตากันเองไหมคะแบบมองกันไปมองกันมาก็สวยทั้งคู่อะไรเงี้ย
เคลิ้มเคลิ้ม
อุ๊ยสวยจังเลย
เพลิน
เอ
อ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
สวยมาก
บ่อยมาก
ก็ เวลามองก็เขาก็สวยตลอด ไม่เคยไม่สวยล่าสุดยังสวย
เออ
โอ๊ ย
ทักกันคำแรกคือสวยจังเลยเลยไหมคะ
ก็
สวยจังอุ๊ยทำไมสวยจังอะไรอย่างเงี้ย
สวย
ต้องเสียงแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ต้องเสียงแบบนี้
สวยเหรอ
สวยจนรักเลยใช่ไหมคะ
สวย
สวยเลยต้องรักเลยใช่ไหม
สวยจนมองได้บ่อย
อ๋อมองไม่เบื่อมองไม่เบื่อ
ๆมองไม่หยุดมองไม่เบื่อ
อ่ะ
ขอถามเรื่องความฮอตของเราหน่อยคือตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละตั้งแต่ปี2024 2024 แล้ว
24 อืม
จนถูกยกให้ว่าแบบเป็นคู่ที่ฮอตที่สุดในช่องสามเลยปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
ผู้ที่ฮอตที่สุดหรอ
รู้สึกไงบ้าง ฮอตจริงๆของปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็มีงานเรื่อยๆแต่
อ่า
ต้องเรียก
คนอื่นก็มีงานเรื่อยๆนะไม่ใช่แค่เรา
เออ
ใช่ค่ะทุกคนก็มีเรื่อยๆคือต้องเรียกได้ว่าเราเหมือนกำลังเติบโตไปดี
ใช่
อ่า
กว่า รักๆกันอยู่ด้วยกันไป
พอเรียกว่ามีงานแบบต่อเนื่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคู่เรา
ใน
ในหลายๆหลายๆ part ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
หลายๆ part ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
งานพรีเซนเตอร์งานอีเวนต์งานละคร
ใช่มี meeting
ค่ะ
อ๋อใช่ก็รู้สึกว่าได้หาผู้คนได้เจอผู้คนได้มากมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ก่อนจะไม่ค่อยได้เจอ
มีอะไรต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ถือว่า เรื่องที่ดี
อ่า
เรื่องที่ดีค่ะ
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเราสองคนอะทำรายได้500 ล้านเลยปีที่แล้ว
ให้ช่องนี้
ให้ช่องอะจริงปะ
ช่องเลยอืม
จริงไหมจริงไหม
จริงไหม
อาจจะต้องโทรไป หา
คุณดิว
ถามคนเดียวนิดหน่อยแต่อันนี้
อ่
เออ
ไม่รู้เราก็ทำงานกันไป
า
เพราะว่าคนจะรู้สึกว่ามูลค่าในตัวเราตอนนี้คือแบบโอ้โห
ใช่
ระดับ
สูงริ้วเลย
ตัว top เลยอะไรอย่างเงี้ย
ระดับตัว top ของช่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้ตัวไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ย
เจ้าตัวไม่รู้
เจ้าตัวไม่รู้
อ๋อเจ้าตัวไม่รู้
เจ้าตัวไม่รู้เจ้าตัวยังไม่ได้รับตังค์ก็
เจ้าตัวยังไม่รู้
เออ
เลยยังไม่รู้ค่ะ
ลิง
ลิง
ลิงก็พูดตรงไปนิดนึง
อันนี้คือ อันนี้
ไม่ก็คือนั่นแหละก็ทำงานกันไปเรื่อยๆก็เพราะเราก็ต่างคนต่างเราก็มีเป้าหมายที่เราอยากทำก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงเท่าไหร่แล้วแต่ว่าก็ทำงานกันไปเรื่อยๆก็มีความสุขเวลา
ผู้ใหญ่
อ่า
ทำงานด้วยก็เลยรู้สึกว่าเวลาผ่านไปแป๊บๆก็1 ปีแล้ว
อ่า
รู้สึกแป๊บเดียว
รู้สึกแบบเดียวเลยรู้สึกว่า
ใช่
เราเจอกันตั้งแต่แบบมีแฟนคลับมาหาเราแบบไม่ถึง50คนจนปัจจุบันแบบ
อืม
เยอะมาก
เยอะมาก
เป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้
ก็เลย
อืม
ยค่ะมาดูแฟนมีตเราแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่กับเราจนเราเป็นบ้านที่ครอบครัวใหญ่ขนาดนี้
แต่ไม่ใช่แค่เรานะในช่องสามคนอื่นก็มีแฟนมีต
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าแบบติดตามคู่อื่นๆก็สามารถ
ใช่
ลองไปดูว่าเขามีแฟนมีตที่ไหนบ้างใช่ไม่ใช่แค่เรานะคะ
อืม อืม
ผู้ใหญ่ในช่องพูดถึงความฮอตของเรายังไงบ้างคะผู้ใหญ่ในช่องพูดถึงความฮอตของเรายังไงบ้างมีมาชมมีมาแบบอะไรกับเราไหม
ไม่ได้พูดถึงเลยค่ะ
อืม
เขาจะบอกว่า
มีมาชมมาขอบคุณอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เลยคือพี่คุณ ดิวจะพูดว่าหลิงยังไม่ดังหลิงยังไม่ดัง
อ๋อเหรอ
เหมือนเขาคอยเตือนสติเราไม่ให้เหลิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่เขาก็บอกว่าหลิงก็ยังไม่ดังนะ
อืม อ่า
แล้วหลิงฟังแล้วรู้สึกไงว่าพอแบบคุณดิวมาแบบว่า
ฉันยังไม่ดัง
แต่ว่าหลิง
มาเตือนสติอะไรอย่างเงี้ย
เหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าจริงหลิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดังคือหลิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดัง
ดัง อ่า
จริงๆอันนี้สาบานว่าหลิงไม่ได้รู้สึกเลย จนกระทั่งไปรับงานที่จีนค่ะ
อ่า
เขาก็บอกเราดังมาก
อืม
หลิงก็เลยหันไปหาพี่ดิวแล้วพี่ดิวบอกหลิงยังไม่ดังค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเชื่อว่าอ๋อโอเคเรายังไม่ดัง
มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนก็มองว่าคู่เราดังแล้วแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหลิงหรือทำตัวอะไรที่มันแบบ
เปลี่ยนไป
อะไรอย่างเพราะมันมีคนคอยแบบว่าเตือนสติเราอย่างนี้หรือเปล่ายังไง
ดังแล้วเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้
หรือว่าความจริงแล้วพวกเรายังไม่ดัง
ไม่ใช่
ไม่บางครั้งอะผู้ใหญ่เขาจะสอนเราให้เราแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โตเติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนพ่อเหมือนแม่อะ
อืม อืม
เราสองคนก็จับมือกันต่อไป
แล้วสอง
ใช่ค่ะก็จับมือกันต่อไปทำงานไปด้วย
ทำงาน
จริงๆมีเป้าหมายร่วมกันยังไงไหมเรื่องงานเราจะไปถึงตรงไหนโกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กัน
อยากให้ทุกคนไม่
พี่หลิงอยากไปอินเตอร์
อ๋อ
อุต
แล้ว
ส่าห์ไม่อยากพูดอุตส่าห์หุบไว้ก่อนเดี๋ยวทำไม่ได้เดี๋ยวหน้าเสียไง
อุตส่าห์อุบไว้นะ เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาก็อยากไปเหมือนกันเราตั้ง goal ไว้ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแต่หมายถึงแบบเราตอนนี้เราก็ยังอยู่ด้วยกันก็จับมือไปด้วยกันอย่างนี้ค่ะก็เป็น best partner แบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
go inter ใน part ไหน
go inter ที่ว่านี่จะเป็นทางฝั่งยุโรปไหมเพราะเอเชียแล้วก็น่าจะแบบโอ้โหปังแล้วนะ
เอเชียเราปังแล้ว
เราครองแล้ว
ใช่ยัง
อะไรเงี้ย
คือเอเชียก็ยังเป็น comfort zone ของ
อ่ะ สาธุเลยเหรอ
อาจจะรู้
ถ้าเปิดตลาดยุโรปได้อย่างเงี้ย
ฮะ
แอบมีความฝันแบบนั้นไหมคะถ้าเปิดตลาดยุโรปได้หรือทางแบบอเมริกาเหนืออเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็อยากเจออะไรใหม่ๆ
อืม
ไม่ว่าจะที่ไหนเราก็ไปค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
เราพร้อมลุยเนาะพร้อมลุย
พร้อมลุยมากๆค่ะ
พร้อมลุยค่ะ
Bio IG ของเราสองคนได้เลย
เห็นบอกว่าคิวเราสองคนแน่นไปถึงกลางปีหน้าแล้วเหรอ
ไม่รู้เลย
กลางปี69 2020
ต้องถาม
หลิงว่าก็น่าจะยังว่างอยู่นะถ้าอยากจ้างเราก็
ปีหน้า
ใช่
สามารถติดต่อมาได้
หลิงร้อนเงินเหรอลูก
จริงติดต่อได้
ไม่นาน
หลิงร้อนเงินเห
จริง
ไม่นาน
รอลูก
แล้วหลิงได้เช็คคิวตัวเองไหมว่าแบบว่ามันทำเยอะไหมอะไรเงี้ย
มันฮอตขนาดไหนอะไรเงี้ย
ฮะอะไรนะเช็คคิว
แบบว่าได้เช็ค
ได้เช็คคิวตัวเอง
เหรอ
คิวได้ดูไหมว่าวันนี้แบบ
ไหม
วันนี้ทำอะไร
เดือน
ใช
บ้าง
นี้แบบได้ว่างบ้างหรือยังอะไรเงี้ย
่
ตอนนี้ยังไม่ว่าง
มีรีไหมว่า
เห็นไหม
แต่ถ้างานมาก็ว่างให้ได้ค่ะ
อ๋อ
ว้า ว
แล้วคิวออมล่ะคะคิวออมยังมีช่องบ้างให้บ้างไหม
จ้างงาน
เช่นกันค่ะ
อ๋อใช่
เช่นกันก็เช็คมาได้เช็คมาได้เสมอค่ะ
ยังได้อยู่
จะมีเวลานอนใช่ไหมคะ
คือ
มีค่ะแต่ไม่นอนเอง
มีเวลานอนพักผ่อนเนาะ
เอาไม่นอนอีก
ไม่นอนเอง
ไม่นอนค่ะทำงาน
คือ
ไม่นอน
เราเล่นค่ะเราเล่นก็นอนต้อง
เราเล่นเราเล่น
ตอนเนี้ย
นอนนะคะไม่งั้นก็ทำงานออกมาทำงานแบบนี้ไม่ไห
อืมพูดถึงเรื่องที่ไปขายของที่จีน
คือการ
อ๋อขายของไลฟ์สดที่จีนใช่
ไลฟ์ขายของ
ก็รายได้ถล่มทลายเลย
ค่ะ
โอ้คนแบบว่าอึ้งเลย
14 ล้าน 14 ล้าน
4 ล้าน
14 ล้านเหรอคะ
โอ้
14 ล้าน
ไม่รู้
ก็ดีใจที่แฟนๆคอย support ใช่เข้าไปไลฟ์สดกันจริงๆเราก็ไม่ได้ขายของเพราะเราเป็นคนพูดไม่เก่ง
เออ
เราก็พูดไปเรื่อยของเราแต่แฟนๆก็
กดตะกร้าเหรอคะ
สนับสนุนใช่แต่กล้าไม่ได้พูดเลยลืมว่าตัวเองขายของ
เราจะไลฟ์กี่ชั่วโมง
คือเขาถามว่าปกติหลิงใช้อะไรหลิงก็บอกว่า หลิงไม่แต่งหน้าทั้งที่เขาขายเครื่องสำอาง
เอา หลิงลูก
ลิงลืม
ขอโทษ
แต่แฟนคลับก็อุดหนุน
แต่ว่าดีนะหมายถึงว่าคือแฟนคลับก็แฟนๆก็คอยอุดหนุนก็ดีใจ
เหมื
มากๆค่ะ
อนประสบความสำเร็จกับการเป็นอาชีพแม่ค้าได้
แม่ค้าแล้วนะ
ออนไลน์
จริงเหรออันนี้ถือว่าเป็นแม่ค้าแล้วเหรอ
แม่ค้า
โอ้เธอ 14
ค่ะเนี่ยขายไป
โอ้ยอด
ล้าน
14 ล้านเออ
4 ล้าน 4 ล้านแล้วนะ
14 ล้านบาทในหยวนนะ
ไม่รู้
วันนั้นหนูไลฟ์เป็นชั่วโมงไม่รู้หรือเท่าไหร่ประมาณ
หนูไลฟ์1 ชั่วโมงค่ะ
อืม
1 ชั่วโมงก็หลิงก็ไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่แต่ว่าหลิงก็ทำไปเรื่อยของหลิง
แต่
แต่ถ้าแฟนคลับมีความสุขก็ดีแล้ว
วันนั้นเราเห็นยอดคนดูไหมน้องหลิง
ถ้ามีมาอีกจะ
หลิงเหรอคะหลิงเคยถามครั้งหนึ่งยอดคนดูเท่าไหร่นะ700,000นะคะ
ประมาณ
ประมาณ700,000 ค่ะ
โอ
โอ้
้
เกือบได้หนึ่งประเทศแล้วค่ะ
ถ้ามีมาอีกรับไหมลูกถ้ามีมาอีกรับไหมไลฟ์
มีมาอีกเหรอถ้าให้หนูกินหนูก็ย่อมได้ค่ะแต่ถ้าให้หนูขายของโดยตรงหนูขายไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ว่าจะพยายามนะคะแฟนๆช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ
นี่
หลิงพูดไม่
ออนออน
ขนาดขายไม่ค่อยเป็นนะ
เก่ง จริงเหรอ
น้องออม skill เป็นแม่ค้าพี่หลิงเป็นยังไงบ้าง
เออน้องออมสนใจไหม
ออม skill เก่งมากจ้างได้ด้วยค่ะ
เอา
ใช่จ้าง
จ้างคู่เนาะรอบหน้า
จ้างคู่ค่ะ
จ้างคู่ก็ได้หรือว่าแบบ
อ่า
ยังไงก็ได้เลยค่ะพวกเรา พูดได้หมด
เออ
เราสามารถ present ของให้คุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ
เออ ถ้าจ้างคู่การันตีกี่ล้าน ถ้าจ้างคู่การันตีกี่ล้าน
เรียนหลิง การันตี
คนเดียว 14ล้านแล้วนะ
กำลังมีคอมมิตไหม
คนเดียว 14 ล้านแล้วนะ
เออคนเดียว14 ล้านนะ
เออสองคู่
คู่นี้ 50 ล้านไหมคะ
100 ล้านเลยไหมอ่ะพูดไปก่อนลูกพูดไปก่อน
พูดไปก่อน
พันล้านค่ะ
โอ้
อย่างนี้เลย
เนี่ยแล้วเราก็มาให้การันตีอะไรเนี่ย
อ่ะพี่หลิงสู้พันล้านพันล้านพันล้าน
พันล้านไหม
ล้านนะพี่เนาะ
ก็จะทำให้สุดความสามารถเลยค่ะ
เออ
ใช่เราก็ตั้งใจทำงานทุกวันอยู่แล้วทุกวันนี้เราก็พยายามดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพื่อออกมาทำงานนี่แหละ
เออ
อ่า
เออ ทำรายได้พันล้านค่าตัวต้องเท่าไหร่นะคะพี่ ยอม
แล้วแต่ผู้ใหญ่จะ
อ๋อ
กรุณาเมตตาค่ะ
เราก็ทำงานไปเรื่อยๆ
โอริโอริโอเปิดกล้องแล้วใช่ไหม
เปิดกล้องแล้ว
โอ้นี่เปิดแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยแฟนๆตั้งตารอคอย
เปิดไป 3-4 คิวแล้วก็ตอนนี้นักแสดงทุกคนก็เริ่มแบบลงล็อกกันมากขึ้นแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีอยากให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามค่ะ
ปูไปแล้ว
มีซีนจิกหมอนที่ถ่ายไปหรือยังได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอก
มีซีนหนึ่งน่าจะ
มีพิรุธ
แฟนๆน่าจะชอบ
เออ
เอาล่ะจะมูจะมีกันสองคน
ไม่เขินแล้วใช่ไหมคะเรื่องนี้ไม่เขินกันเลย
เรื่องนี้หรอ
หรือว่ายังเขินอยู่
เอาว่ามันมีความยากของมันเพราะว่าเรื่องนี้กับเรื่องที่เราดูไม่เหมือนกัน การเล่นออกมามันก็ไม่เหมือนกันอันนั้นเป็นแฟนเก่าอันนี้เป็นคนที่ไม่เคยรักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบกลับ มาเจอกันอีกครั้ง
เรื่องนี้แฟนๆต้อง
มันความเขินมันก็ต่างกันระหว่างคนที่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนกับคนที่ยังไม่เคย มันก็คนละแบบ
ความรู้สึก
เรื่องนี้แฟนๆต้องเตรียมหมอนไว้จิกไหมไว้จิกเลยไหม
โอ้เขาซื้อสำรองเอาไว้เนาะ
คือสำรอง
ไปเดียวไม่น่าพอ
คือถ้าได้ชื่อว่าหลิงออมคือสำรองหมอนยาดมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเตรียมซับไว้
ยาดมยังไม่เข้ายาดมยังไม่เข้า
ใช่ค่ะ
เข้าหนูได้เข้าเราได้
เรียกอีกแล้วเรียกอีกแล้ว
จริงๆยาดมเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับการดูหลิงออมเพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าได้เช่นกัน
สามารถซื้อเพียงเธอได้ค่ะ
แล้วในกรณีที่ดูแล้วเหยิน ยาสีฟัน
เข้าได้อีก
สามารถเข้าได้อีก
ยิ้มขนาดนี้ยังไม่เข้าอีกเหรอ
หรือถ้าร้องไห้ ทิชชู่ก็สามารถเข้าได้หลิงออมหลิงออมหลิงออม
ออมขายเก่งมากลูกต้องเข้าแล้วแหละ
มันจะดีเอานะคะถ้าเข้าเยอะขนาดนั้นมันจะดีเอา
จะดีเอาใช่ไหม
โอเคครับขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ปัง
เช่นอย่างเรา
มองตรงกลาง
เอาไปด้านนี้ก่อนด้านนี้ก่อน
ติดหน้าเลยหนึ่งต้องมีนะคะลูกสองคน1 2 3
อ่ะก็มีต่อนะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค
มองตรงกลางจ้ามองตรงกลางจ้า
กล้องมีไฟอย่าเลิกกล้องมีไฟ กล้องมีไฟเอามาดีเอามีไฟเอามาดี
เกี่ยวเลีย
2 3
ลิงอลิง
ต้องนี้นะหลิงหลิงออมหลิงออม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 ลูกออมต้องนี้นะ1 2 3
พี่ด้วยพี่ด้วย
หลิงออมกล้องนี้นะคะหลิงหลิงหลิงกล้องนี้นะคะ ข้างล่างเลยนะออมข้างล่าง
โอเคค่ะ
พี่ครับ
เนียนค่อยเลิก
หลิงออมข้างล่างเลยค่ะ
จีน
เก่งเก่งภาษาจีนภาษาจีนมา
新年快乐
เออ
แปลว่าอะไรอะลูกจริงไง
จริง ไปแล้วอ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ปังนะ
เก็บมาได้ยังคะเก็บมาได้ยังคะเก็บมา